สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งช่อง Ch แสกหน้านะครับ วันนี้เราจะพูดกันเรื่องที่ว่านะครับ เมื่อวาน ผมได้ปล่อยคลิปแรกนะครับ ที่เป็นคลิปการดิส ช่องต่างๆนะฮะ ผลการตอบรับ ค่อนข้างออกมาดีฮะ มีผู้เข้าชม หลักร้อยนะฮะ ถึงจะไม่มาก นะครับ แต่ผมก็ภูมิใจนะฮะที่ได้ตีแผ่ข่าวนะครับ ที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ถูกขายฝันนะฮะ ได้รู้ความจริงนะฮะกับช่องต่างๆที่ได้ทำออกมาหลอกลวงพี่น้องนะครับ วันนี้ หลังจากที่ผมตีแผ่ออกไปนะฮะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังมีช่องบาง YouTube บางช่องนะครับ ลงหน้าปกข่าวเหมือนเดิมจ่ายอีก 15,000 บาทวันไหนนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ฮะ นายก อย่างที่ผมพูดไปแล้วฮะไม่ได้สนใจถึงเรื่องกรณีเยียวยาพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ สัมภาษณ์นะครับ ที่นายกไประยอง ท่านก็พูดไปแล้วว่าผมจะเยียวยาใครจะต้องเยียวยาอะไรนะครับ นายก ไม่ได้คิดเยียวยาพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับเพียงแค่ต่อพรกฉุกเฉินนะฮะ แต่ไม่ได้ต่อเยียวยานะครับ วันนี้เรามาดูคอมเมนต์นะฮะ จากทางบ้านนะครับที่ไปเม้นในช่อง YouTube บางช่องนะครับ ที่ได้ลงหัวข่าวอย่างนี้ นะครับ ขอให้จ่ายต่อเถอะค่ะ นะครับ และขอให้จ่ายเร็วก็ดีค่ะ เพราะประชาชนลำบากมาก ปิดเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไปเถอะ ลงข่าวซ้ำไปซ้ำมาคนรอความหวัง ก็รอไปเถอะ ไม่ได้ก็ไม่เอานะครับ นี่ครับ นี่แหละครับคือ ผลของการที่พวกคุณ นะครับ ทำคลิปข่าวให้โอเวอร์ ตีแผ่ข่าวที่ไม่เป็นความจริงนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เขารอความหวังอยู่นะฮะ เขาอยู่อย่างมีหวังนะครับ เขาต้องดิ้นรนเขาต้องใช้จ่ายนะครับ นะเรามากันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ งานก็ยังไม่มีทำเลยค่าไฟค่าน้ำ ก็ไม่มีจะจ่ายช่วยยังไงบ้างเงินกู้ก็ไม่มีข้อความมา รัฐบาลไม่แจกแล้ว4 5 6ค่ะ ฟังจากปากลุงโครงการ ยังไม่สมบูรณ์จ่ายไม่ครบกลุ่มตกหล่นก็นิ่งกริบ นะครับ <coughs> นี่นะฮะนี่คือกลุ่มของบุคคลที่เริ่มจะออกมาต่อต้านแล้วนะครับ เริ่มที่จะมีปากเสียงนะครับ วิเคราะห์ ในความเป็นไปได้นะครับของการเล่นข่าวของช่อง YouTube นั้นๆนะฮะ ที่คุณขายฝันให้กับคนทั่วไปนะครับ ทางภาครัฐนะครับทีวีทางภาครัฐยังไม่มีนะฮะที่จะออกมาประกาศว่าเยียวยาต่อนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีแค่เยียวยา นะครับ กลุ่มม.33 นะครับ เพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะฮะตอนนี้ที่รู้ว่ามีเงินเยียวยา ไม่รับกลุ่มเปราะบางนะฮะ นะครับ คอมเมนต์อีกครับ ดูแล้วก็เหมือนเดิมช่องนี้ไม่มีอะไรคืบหน้าพูดซ้ำๆเหมือนทุกๆครั้งนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้ผมบอกคุณพูดข่าววันหนึ่งนะครับคุณพูดวกไปวนมานะครับ คุณเล่าจากข้างหน้าไปข้างหลัง อีกสัก3 ชั่วโมงคุณเล่าจากข้างหลังกลับมาข้างหน้า นะครับเพียงแค่คุณเรียบเรียงประโยคคำใหม่นะครับ ให้มันดีขึ้น ให้มันน่าฟังทำปกคลิปให้คนเข้ามาดูเยอะๆนะครับ แล้วจะโอนเมื่อไหร่ครับ นี่ก็เป็นคำถามจากทางบ้านที่ไปคอมเมนต์ในช่องนั้นๆนะฮะ นี่แหละครับเขามีความหวังฮะ คุณไปขายหวังเขาทั้งๆที่คุณก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับจรรยาบรรณคุณอยู่ที่ไหนนะครับ สำหรับคนนี้นะฮะแฮชแท็กคำพูดเดิมๆน่าเบื่อนะครับถามจริงๆครับไม่เหนื่อยเหรอครับ เอาคำพูดเดิมๆมาพูดอยู่ได้ นะครับ บางคนก็ถามว่า สรุปแล้วจะโอนหรือไม่โอนนะครับ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะฮะโกหกไปเรื่อยนะครับ คุณลองคิดนะครับถ้าวันหนึ่งนะฮะ หมดยุคโควิดนะครับคนพวกนี้ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร นะครับ เขาไม่รู้ว่าจะหากินจากพี่น้องยังไงนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับเขาใช้ความหวังนะฮะ ความหวังจากพี่น้องนะครับ มาเป็น ธุรกิจนะฮะธุรกิจของเขานะครับ เงินเข้ากระเป๋าเขาแน่นอนครับอย่างที่ผมบอก เมื่อพี่น้องนะครับกดเข้าไปดูช่องเขาสิ่งแรกที่พี่น้องก็เจอคือโฆษณานะครับ ผมเห็นหลายช่องมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กหรือช่องใหญ่นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปดูอย่างแรกเลยนะครับที่เราจะเห็นก่อนเลยคือโฆษณาฮะ ทำไมครับถามว่าทำไมถึงต้องเป็นโฆษณาก่อนเงินครับเงินเขาได้จากโฆษณานะฮะ ยิ่งเม็ดเงินจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้าไปดูช่องเขามากแค่ไหนนะฮะ เขาจะได้เงินตรงนั้นเยอะมากนะครับ แต่นะครับเขาเอาความหวังของพี่แม่พี่น้องนะครับ เอาความหวังพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่จับตาเรื่องนี้อยู่มาเป็นเครื่องมือหากินครับ ผมพูดอย่างนี้นะครับ เขาฉวยโอกาสนะฮะพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ผมเห็นคอมเมนต์ทางบ้านแต่ละคอมเมนต์นะครับทุกท่านนะครับ รอความหวังนะฮะ และนักข่าว ที่อ้างตัวว่าเป็นนักข่าวอิสระ นะครับหรือจะเป็น คนทำ YouTube นะครับ อ้างตัวว่าเป็นนู่นเป็นนี่นะฮะ สุดท้ายแล้วครับ เขาแค่หากินกับพี่น้องครับ ผมพูดอย่างนี้ครับเขาแค่หากินกับพี่น้องจริงๆครับ ใช้ช่องว่างนะครับช่องว่างช่องโหว่ความใจอ่อนคนไทยเรานะครับ บกพร่องเรื่องนี้ฮะ ช่องว่างนะครับความหวัง ความเห็นใจนะฮะ คนไทยเรานะจะถูกหากินจากช่องตรงนี้เยอะมากฮะ การใจอ่อน นะครับชอบช่วยเหลือ นะครับ คนไทยเรา ตรงนี้ครับ ตรงนี้ฮะเป็นข้อเสียของคนไทยเราคนไทยเราเป็นคนมีน้ำใจนะฮะ แต่อีกด้านหนึ่งการมีน้ำใจของท่านนะ จะนำให้พวกนี้นะครับ นำมาเป็นอาชีพ อย่างเช่นเนี่ยฮะหน้าปกนี้ด่วนต่อพรกฉุกเฉินเยียวยา 5,000 บาทต่อ3 เดือน ขอโทษนะครับ ผมขอถามอย่างนี้ครับ ช่อง YouTube ที่คุณนำเสนอข่าวนี้นะครับ คุณรู้ได้ยังไงครับว่าเขาเยียวยา นะครับ คุณลงหน้าปกนะครับเยียวยาต่อ3 เดือนนะครับ แต่ พอว่าแม่พี่น้องเข้าไปฟังเนื้อข่าวข่าวไม่ตรงประเด็นเลยครับไม่ได้ตรงกับหน้าปกที่ลงไว้เลย นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับ ผม นะครับ ออกมาแฉช่อง YouTube ที่ทำข่าวปลอม หลอกลวงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอเถอะครับ พ่อแม่พี่น้อง ช่วยกันครับ dislike ก็ได้ครับกด unsub อย่าให้เขาหากินบนความลำบากของพวกคุณครับ เพราะถ้าเขายังหากินบนความลำบากของพวกคุณได้นะครับ เขาก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรนะครับที่ทางรัฐจะออกมาเขาก็จะใช้ช่องว่างอย่างนี้หากินกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อย่างผมเดี๋ยวผมพามาอ่านคอมเมนต์ตรงนี้ฮะด่วนประชุม นะครับ ประชุมอีกคือ รอนะครับรอฉุกเฉินรอนู่นรอนี่ครับ สุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้หรือไม่ได้นะครับเงินจากตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่คนทำ YouTube นะครับ เราจะได้ต่อเมื่อเรา นายกประกาศนะครับเราสามารถติดตามฟังได้จาก ช่องทีวีของภาครัฐนะครับหรือแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เช่นไทยรัฐมติชน นะครับ เพราะว่าช่องพวกนี้นะครับ เวลาเขาให้ข้อมูลตรงเขาก็เอาแหล่งข่าวมาจาก สื่อของทางภาครัฐทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นทีวีก็ดีนะครับ เป็นหนังสือพิมพ์ก็ดีที่เชื่อถือได้เขาก็นำแหล่งข่าวจากพวกนี้ทั้งนั้นครับ วันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผม จะออกมาแฉนะครับ ผมจะทำคลิปแฉพวกเขาไปเรื่อยๆวันนี้ผมเห็นมีช่องนะครับยอดผู้ติดตามเกือบนะครับใช้คำว่าเกือบ 200,000 ซับ วันนี้ เขาค่อนข้างหันเหไปทางที่ดีคือ เริ่มออกมาพูดในหลักความจริงเพราะเขาหากินกับคอนเทนต์พวกพี่น้องไม่ได้แล้วครับ เขารู้ว่าเขาเริ่มมีคนแฉเขาเริ่มหากินไม่ได้แล้วครับกับคอนเทนต์เก่าๆในการขายฝันให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับ ผมไม่เคยบอกว่าผมฉลาดนะฮะ แต่ผม ไม่ชอบนะครับกับการที่คุณมาใช้ช่องว่างหากินกับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะผมทำคลิปนี้เป็นคลิปที่2ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตีแผ่กันใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ช่อง แฉ แสกหน้า ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ